เดี๋ยวเปิด story แม่ง <laughs> อยากเสียเงินหรือเปล่าไอ้หนุ่มมันแล้ว มาแล้วจ้า
มึงขึ้นมากันไหนเยอะกันจังวะ
โอ้ยเกือบเกือบ
มาแล้วจ้า
ต้องยิงล่อมันเข้าไว้ <laughs> ยิงล่อตั้งหลายนัดไม่ยอมมาเนาะเมื่อกี้ ควันมาควันทีเดียวมาเลยวะ
ตั้งนานไม่มา น้ำมันจะระเหยหมดแล้ว
ก็รอลุ้นอยู่ตั้งนาน เหี้ยโดดเร็วแท้โก้
เอ้ยของแท้มันก็ต้องไวอย่างนี้แหละ
กูบอกแล้วลูกมึงต้องมีของกันนั้นน่ะ
อะไรวะ
ที่มึงส่งมาน่ะ
อ๋อ
ไอหมอนกันหัวน่ะ
ยังไม่เดินเลย
มาแล้วถึงไหมเนี่ย
ถึงดิเนี่ย พอดีนะ
ลงไหน
เนี่ยเห็นไหมไอ้เหี้ยทางขวายังลงก่อนนะ ไอ้ม่วงไอ้ม่วงไอ้ม่วงตรงบ้านห้างไง
ลงไหนเนี่ย
กูว่ากูโดดเร็วนะเหี้ยมีคนโดดเร็วกูอีกอะ
มีคนลงแล้วมีคนลงแล้ว
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งเนี่ยเอามาเลยเอามาเลยเนี่ยตัวอยู่บ้านเขียวเนี่ย ตัวเดียวเนี่ยตัวเดียวเนี่ย
เข้าบ้านข้างๆเข้าบ้านข้าง
กูก็ไม่มีปืนไอ้เหี้ยจะเอาเขาไอ้สัตว์กูมีควันอันเดียวเนี่ยไอ้เหี้ย
ๆพร้อมยัง
ปืนเลยอ่ะฮัลโหลปืน
ไอ้บอลกูไม่มีปืน
มาบ้านนี้
เฮ้ยไม่มีปืนเลย โอ้ยเหี้ยมีอะไรเนี่ย ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันอยู่ไหน
บ้านโคตรใหญ่แค่ปืนมีแค่เนี้ย
ไอ้บ้านเขียวไปไหนแล้วอ่ะ
มันวิ่งอยู่ฝั่ง ทางนี้
อยู่ข้างบ้านข้างบ้านข้างบ้านข้างหลัง
ทำ มันเข้าบ้านกูแล้ว
ข้างบ้านครับ
บ้านใคร
บ้านกูบ้านกู
กูดูอยู่กูดูอยู่
มันชาร์จบ้านกูแล้ว
บ้านมึงไม่เห็นยังไม่เห็น มึงออกมาระเบียงดิออกมาระเบียงดิ
ไม่กูรอทางขึ้นบันไดอยู่นะ
กูไม่เห็นมันข้างล่างอ่ะ
ออกออก
ไอ้บู
โอ้มันมีปืนเดี๋ยว
ล้มล้ม ซ้ำแล้วซ้ำแล้วซ้ำแล้ว
มันมีปืนอ่ะ
ไอ้บอลลงมาดึงดิบอลลงมาดึงดิ
ลงมาแล้ว ใครวิ่งมาอีกวะ
เรา
โอ้ยเลือดเด็กเคียโก้
กูเกือบตายเมื่อกี้ เอ้ยเอ้า
โอ้ยกูอีกแล้วจะเก็บปืน มาแล้วนะมาแล้วตรงกำแพงกำแพง แพงแต่ว่า
โอ้ยเหี้ยมันไปมา
โอ้ยจะตายแล้ว
แม่งมันอยู่หน้าบ้านกูนี่หว่า
ไอ้บอลถอยมาก่อนถอยมาก่อนมันเล่นหลังสโมก มาดึงเพื่อนก่อน ไปดึงเพื่อนข้างนอกอ่ะ
อุ้ยเชี่ยเกือบยิงแล้วไอ้เหี้ยนี่
ยิงทำเหี้ยอะไรกูเพิ่งชุบเพื่อนเมื่อกี้ ไอ้บอลดูไว้ดูไว้ มับ
วิ่งมาวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
ขึ้นมาทางไหน
ทางขวาทางขวา เออทางซ้าย
เอาไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ขวากู อุ้ยเชี่ยเกือบยิงอีก
เออ เออเออใจเย็นแล้วใจเย็นนะ
มีปืนยัง
ไม่มีเลยครับ
โอ้ยเหี้ยกูโดนกูโดน
เฮ้ยเชี่ยใครยิงวะ
สวย ทางขวาขวาขวารั้วขวารั้วขวารั้ว ขวารั้วตามเสียงระเบิดปะ โอ้กูหมุดหมดน้ำหมุดหมดไอ้น้ำหมุดหมดมายิงมาหน่อยมายิงมาหน่อยหน้าบ้านหน้าบ้าน
ไม่
เข้าบ้านแล้วเข้าบ้านใต้บ้านใต้บ้านเจ็บหนักเจ็บหนัก
ใช่ปะ
ลูกกระสุนหมดลูกกระสุนหมดใต้บ้านใต้บ้านนะ ไอ้เหี้ยลูกกระสุนหมดใครมีกระสุนเหลืองขอหน่อย อุ้ยเหี้ยกระสุนหมดเฉยเหี้ยแก๊กแก๊กแก๊ก
กระสุนเหลือง30 นัดอยู่นี่ก็
กระสุนฟ้าไอ้เหี้ย
กูหากระสุนแดงอยู่นะ
เดี๋ยวได้กระสุน เดี๋ยวได้กระสุนฟ้าว่ะ
ทำไมมีแต่คนยาจกอะ
เราถอยไป ฟาร์มโบสไหมฟาร์มโบสไหม
ปัก ปักขึ้นเย่เย็ดเอ้ย
เดี๋ยวนะไปบ้านอิฐตรงนี้ ไม่รู้จะโดนหรือเปล่า
โอ้นะปักขึ้นอ่ะ
เฮ้ยเอ็งคอเดินไปทางนั้นทำไมกลับมา
ปักขึ้น
โอ้เดินเอียงคอออกไปข้างนอกเพื่อนเฉยเลยเฮ้ย
ปักขึ้นหาปักขึ้นหาปักขึ้นเนี่ย
กลับมาไอ้บูเองชดเชยเลย5 เกม ไม่รู้ไม่รู้4 ทุ่ม4 ทุ่ม4 ทุ่มไอ้บู4 ทุ่ม5 ทุ่มไป
โอ้
เดินเอียงคอไปไหนไม่รู้น่ะ
ไว้
อุตส่าห์รอดยังเดินเอียงคอ
เฮ้ยมีคน 240
นั่นไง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 
ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
ออกเข้าใหม่ออกเข้าใหม่ให้ไว
ทั้ง240
เดี๋ยวของไอ้หุ่นอะไรเราไม่เห็นน่ะ
ประมาณตรงเนี้ย มาเขียว
ไอ้บูเอ้ยจะเอาฮาทุกเกมไม่ได้นะ ต้องเฝ้าไอ้บูใช่ไหมเนี่ย
มาเขียวแล้วเมื่อกี้
บูมายัง
ใช่ใช่แถวๆนั้นแหละเมื่อกี้
ยัง
บูมายังบู
ยังครับ โอ้ยปักขึ้น ตาสุดท้ายซะด้วยโอ้
ตาสุดท้ายบ้านเองดิ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ชดเชยอีกเนี่ยถึง4 ทุ่ม 5 ทุ่มนั่นแหละมันไม่ใช่ตอนนี้หรอก
แค่นี้เดี๋ยวน้องสุดท้ายก็มาอะไรมาแทน
ไม่มีไม่มีเห็นไหมจบละ
เออ น้ำไม่ดูตัวให้ผมเลยอะ
เอออยู่ใกล้ๆเนี่ย
ปักแม่ง
หาปืนสีฟ้าเล่นอยู่เนี่ย
ไม่ขึ้นโบสถ์กันแล้วครับ
ขึ้นไม่ได้
ออกโน่นอะไรก็ได้นะครับ
เฮ้
ออกข้างหลัง โอ้นานจังวะ
มายัง
ยังเลยครับ
แม่งยิงกูใหญ่เลย
นานเลย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยเชี่ยใครยิง
เฮ้ยล้ม มันโดดลงมาแล้วบอลค้ำไอ้บอลบอลบอลค้ำหน่อยบอล เอ้าอยู่ตรงไหนวะทิวทัศน์อยู่ไหนวะข้างบน เฮ้ยเกือบไม่ทัน มันมาแล้วบอลบอลบอลมันมาแล้ว ไฟไฟไฟ มันไฟมันไฟ
เฮ้ยเชี่ย C4
โอ้ยโดดออกหลังบ้านโดดออกหลังบ้านไป เหี้ยเอ้ย
มันเล่น C4 มันเล่น C4
ถอยแล้วถอยแล้วหลังรั้วขาวมาเล่นหลังรั้วขาวมา ไอ้ทิวฐานอีกแล้ว ถึงดิ โอ้ยดึงไม่ทันนะเนี่ย ตะบอลดึงทันไหม ตะบอลดึงทันไหม
ไม่ทัน
ชิบหายมันอยู่ไหนวะ ไอ้บอลมันอยู่ไหนบอล
ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้เหี้ยมันหายไปไหนวะ ไอ้บอลมันอยู่ข้างนอก
น่าจะอยู่หน้าซ้ายนะ เนาะใช่ไหม
เดี๋ยวอยู่หน้าซ้ายหน้าซ้ายใช่ใช่ เจอแล้วเจอแล้ว ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง ล้มหนึ่งไอ้บอลล้มหนึ่ง ไอ้บอลกูจะโดดลงหลังบ้านมาค้ำบนหน่อยค้ำบนหน่อย โอ้ยบอลตกเอ้ยเฮียมันปีนขึ้นไปได้ไงวะ ไอ้บอลมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนปีนขึ้นไปได้ไงอะ
เอาเชื่อ
เอ้าไอ้เฮียมันปีนขึ้นไปได้ไงวะ ไอ้เฮียระบบไหนวะ โอ้โหซ้ำกูด้วยไอ้เฮียมันปีนขึ้นไปได้ไงวะ เอ้ย
ไม่รอด
ไอ้เฮียมันปีนขึ้นไปชั้นสองได้ไงอะ โอ้กูได้คิวแล้วมันตายหมดแล้วมันตายหมดแล้วตายหมดแล้ว
เหงาเลย
ไปแล้วครับ
ไปไหน
นอนแล้วครับ
ไม่ได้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  ไอ้บอลไปดูดิ มึงไปดูเหลี่ยมมันดิ มันปีนขึ้นไปได้ไงวะไม่ใช่ตรงนี้มึงไปข้างหน้าดิ
ปีนได้แค่เปิดประตูโอ้
ไม่ใช่
ผมก็ปีนประจำ
เนี่ยมันปีนตรงเนี้ย มันขึ้นไปข้างบนอะ ไหน
ไม่รู้ไปดูในกอกลับเอา แม่งมีคูณ8ด้วยสมพอแม่งยิงโดน
ใคร
เพิ่มเพี้ยเนี่ย
เฮ้ยแต่เมื่อกี้มันโด
อันนี้ศพกูไอ้เหี้ย
มันกระโดดมายิงผมเม็ดเดียวเองนะ
ไอ้เหี้ยมึงไม่มีระเบิดกันบ้างเลยหรือไงวะ
เมื่อกี้มันยิงมันกระโดดยิงผมเม็ดเดียวเองอะ
ก็ถังน้ำมันไงถังน้ำมันไง
เออเหรอ อืม
โอ้ยเหี้ยนานก่อนแม่งเรือเครื่องบินจะมา
ไม่กูใช้เล่น ไม่นั้นกูจะล่าถังน้ำมันใส่
ต่อยตะผา เหี้ยฮาราคิรีตัวเอง ไอ้มันจะเกาะไปไงเราบินไปอ่ะบินอ่ะ เอ้ยมันปีนขึ้นไปนะกูเห็นมันกระโดดดึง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 อยู่ตอนกูยิงไอ้เหี้ยข้างนอกอ่ะ
โอ้ อืม อืม
ไอ้บูก็เท่
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ไปไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อันสุดท้ายอะเอาจริงหน่อยดีนะน้าไม่เอาจริงเลยอะ
ไม่ไม่มี ไม่เอาจริงอะไรยิงไปสองเมื่อกี้ฆ่าสอง เองนั่นแหละไปวิ่งโยกหัวอยู่ข้างหลังเขาบูกันจะถือใจ เอียงคอเดินอยู่ข้างหลังนู่นนะ
ปักมันขึ้น
ไอ้บ้าเขาเรียกว่าคอเคล็ด
เดือดเดือดนะเดือดเดือดจัดก้าเลย
แม่งลงไป
ใครกล้าใครกล้า
พ่อลงไปคนเดียว
มีปืนให้ไหมเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยยัดกา
เยอะแยะโอ้โหมันยังลงไปแย่งกันอยู่เลย
เพราะว่าลงไปเนี่ยคือไม่มีอะไรจะแย่งกันไง
<laughs> ลองไปสุดแมปไหมนะเอาวะ
ไปทำไมอ่ะ
เนี่ย
ไม่
ขับเรือไปสุดแมป
เอาอะเดี๋ยวหมอกก็ไม่มาหาอีก ตรงไหน อ๋อตรงที่เราอยู่นี่เหรอ เออถ้าหมอกกันมาหาเราก็ดีเลย
อืม ของมันดีปะ
รอยิงเลยอ่ะ
ของมันดีปะที่เนี่ย
<coughs> น่าจะไม่มีของอ่ะดูทรง
ไม่มี เคยมาแล้ว
วิ่งดิวิ่งเลย
ไหน
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันละ ไปแล้วจ้า
กล้ากัดกล้า
อืม
เมืองแห่งหาฝน
ป้าเขาบอกแล้วลงเยอะ
ก็มันจะไม่มีปืนอะเด
โคตรเยอะ
เมืองหาฝน
หมีเยอะแยะ
มีเยอะเหมือนเห็บหมา
จะลงบ้านดาดฟ้าหลังสุดท้ายริมขวาข้างบันส้ม
ถ้ามันลงได้ก็ดี
เดือดเดือดไป เดือดเดือดไป
มาแล้วกูมาแล้วกูฟังแล้วเขาจ้า
เดือดเดือดไป
โอ้เยอะ
โอ้โห
โอ้ไอ้บูเอ้ยโอ้
<laughs>
ก็บอกแล้ว
ถึงก็จ้าถึงก่อนจ้าถึงก่อนจ้า โอ้ไม่ก่อนจ้าไอ้เหี้ยใครเนี่ยไอ้บอลไอ้เวน ไอ้บอลเยอะไอ้บอลมาต่อยมันบอลมาต่อยมันต่อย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 ไอ้เหี้ยมันลงมาแล้วไอ้บอลมันลงมาแล้ว
มึงต่อยกูทำไม
ใครเขาดูเอามึงเหรอ
เออ
อ้าวไม่มึงใส่ชุดอะไรอ่ะ
ไม่ตอนแรกก็ต่อยมันอยู่แล้วแม่งมาต่อยกูซ้ำอีกมึงอะ
ไอ้บอลมาแล้วบอล
เดี๋ยว
ไอ้บอลไอ้เหี้ยไฟ
ไปกูขึ้นไปไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไฟ ไอ้เหี้ยไฟทั้งควันทั้งเหี้ยอะไรเต็มไปหมดเลย
โอ้ยเหี้ย
โอ้ใครเนี่ย ไอ้เหี้ย
ไม่มีของไอ้สัส
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนควันเหี้ยอะไรเนี่ยมึงกลางควันทำไมเนี่ย โอ้ยมั่วชิเป่ง โอ้ไม่มีปงมีปืนมีเหี้ยอะไรเลยสัตว์เด้อ ไอ้เหี้ยอะไรขับรถวะ เฮ้ยเหี้ยเอากูแล้วไอ้บอล
ไอ้โก้อยู่บนนี้มีมิวทัน
มันมาแล้วมันมาบ้านกูแล้วเพื่อน
โอ้โห
กูไม่มีสโคปจ้า
มันอยู่ไหนก็
บ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้บ้านเขียวบ้านเขียว แล้วก็มีตัวทางขวาตัวทางขวา buggy ตัวทางขวา
บักกี้อยู่ไหนวะ
ไปนอนตัว
นอนอะไรไม่มีคำว่านอนนะโอ้
ไอ้บ้านเขียวแม่งเลย
ซ้ายซ้ายซ้าย
ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า
โอ้ยเฮีย
อยู่ไหน
อยู่ข้างหน้าข้างหน้าทางขวาทางขวามาแล้ว
โอ้ยเหี้ยสองตัวเลย
โอ้ย โอเค
เดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมาครับ
ก็เดี๋ยวเล่นกับเพื่อนเรื่อยๆครับผม ไอ้บู
ไปนะครับสวัสดีครับ
บูไปไหนเอ็งจะไปง้อเมียใช่ไหม